มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีประจำวันนี้จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาบทที่ 11 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 13 ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์อีกว่า สมมุติว่าท่านคนหนึ่ง มีเพื่อนและไปพบเพื่อนนั้นตอนเที่ยงคืนกล่าวว่า เพื่อนเอ๋ย ให้ฉันขอยืมขนมปังสัก3 ก้อนเถิดเพราะเพื่อนของฉันเพิ่งเดินทางมาถึงบ้านของฉัน ฉันไม่มีอะไรจะให้เขากิน สมมุติว่า เพื่อนคนนั้นตอบจากในบ้านว่า อย่ารบกวนฉันเลย ประตูปิดแล้วลูกๆกับฉันก็เข้านอนแล้ว ฉันลุกขึ้นให้สิ่งใดท่านไม่ได้หรอก เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าคนนั้นไม่ลุกขึ้นให้ขนมปังเพราะเป็นเพื่อนกัน เขาก็ลุกขึ้นมาให้สิ่งที่เพื่อนต้องการเพราะถูกรบเร้า เราบอกท่านทั้งหลายว่าจงขอเถิด แล้วท่านจะได้รับ จงแสวงหาเถิด แล้วท่านจะพบ จงเคาะประตูเถิด แล้วเขาจะเปิดประตูรับท่าน เพราะ คนที่ขอย่อมได้รับ คนที่แสวงหาย่อมพบ คนที่เคาะประตูย่อมมีผู้เปิดประตูให้ ท่านที่เป็นพ่อ ถ้าลูกขอปลาจะให้งูแทนปลาหรือ ถ้าลูกขอไข่ จะให้แมงป่องหรือ แม้แต่ท่านทั้งหลายที่เป็นคนชั่ว ยังรู้จักให้ของดีๆแก่ลูก แล้วพระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ จะไม่ประทานพระจิตเจ้าแก่ผู้ที่ทูลขอพระองค์มากกว่านั้นหรือ คุณผู้ฟังครับ พ่อที่ดีถึงจะผิดพลาด แต่ก็ปฏิบัติต่อลูกๆอย่างดี วันนี้พระบิดาเจ้าสวรรค์ผู้ดีพร้อมของเรา จะไม่ปฏิบัติต่อลูกๆอย่างดียิ่งกว่าหรือ คุณผู้ฟังครับความเชื่อเป็นเรื่องของประสบการณ์ เพียงเปิดตาเปิดใจให้กว้างสักนิด เราจะสัมผัสถึงสิ่งที่ตามองไม่เห็น เราจะสัมผัสถึง หูที่ไม่ได้ยิน แต่สิ่งเหล่านี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ แต่มโนธรรมรับรู้และวิญญาณสัมผัสได้ นั่นคือ การประทับอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือการประทับอยู่ของพระเจ้า ในทุกอนูแห่งชีวิต ประสบการณ์แห่งชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของความทุกข์ยากลำบาก ความเพียรทนสอนเราให้ตระหนักว่าพระเจ้าไม่เคยทิ้งพวกเรา พระองค์ทรงอยู่เคียงข้าง คอยประทานพระหฤทันสถานและกำลังใจให้เราอยู่เสมอ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับ วันนี้จากลาคุณผู้ฟังไปแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาทุกท่านไปก่อน รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ